สาเหตุที่เราต้องปรุงดินเก่าเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่พืชในกระถางในพื้นที่ที่จำกัดปลูกไปนานๆแล้วเนี่ยต้นพืชหรือต้นผักของเรามีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีดังนั้นแล้วเราก็จะนำไปปรุงให้มีความสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก สำหรับวิธีการทำนะครับนำเอาดินเก่ามาเทรวมกันก่อน เมื่อเราเทดินเก่าเรียบร้อยนะครับเราจะนำเอาส่วนที่เป็นรากของพืชของต้นไม้เดิมออกไปก่อนเพราะว่าจะทำให้ดินแน่นใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมมาเราจะใส่แกลบดำลงไปก่อนต่อจากนั้นเราก็จะเติมเศษใบไม้หรือใบไม้หมัก ปุ๋ยคอกหมักเป็นแหล่งอาหารหลักเลยตัวนี้ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้งานเมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปปลูกตัวนี้เราสามารถใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกกะเพราโหระพาพริกมะเขือพวกนี้ปลูกได้หมดสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชผักในกระถางหรือจะนำไปปลูกไม้ประดับก็ได้ซึ่งวิธีการสังเกตดูว่าดินเนี่ยเสื่อมสภาพหรือยังให้เราสังเกตต้นพืชที่เราปลูกลงไปถ้ามีการเจริญเติบโตที่ช้าหรือดินแน่นให้เรานำกลับมาปรุงใหม่แล้วค่อยปลูกโดยใช้วิธีการปรุงแบบเดิมนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกโดยการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ใกล้ตัวเทคนิคการปรุงดินเก่าเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปรุงดินเก่าเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ สาเหตุที่เราต้องปรุงดินเก่าเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่พืชในกระถางในพื้นที่ที่จำกัดปลูกไปนานๆแล้วเนี่ยต้นพืชหรือต้นผักของเรามีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีแสดงว่าดินของเราเริ่มแน่นเริ่มขาดธาตุอาหารเริ่มขาดอินทรีย์วัตถุซึ่งลักษณะของดินเก่าก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็มีลักษณะที่กระด้างดังนั้นแล้วเราก็จะนำไปปรุงให้มีความสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆเราจะใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยเหมาะกับการเพาะปลูก วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราจะมีแกลบดำ1ส่วนแล้วก็จะมีใบไม้หมักหรือเศษใบไม้1ส่วนปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกหมัก1ส่วนดินเก่าที่เรานำมาในวันนี้เราคิดเป็น2ส่วนสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำเอาดินเก่ามาเทรวมกันก่อนนะครับ เมื่อเราเทดินเก่าเรียบร้อยนะครับเราจะนำเอาส่วนที่เป็นรากของพืชของต้นไม้เดิมออกไปก่อนเพราะว่าจะทำให้ดินแน่นแล้วก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะย่อยสลายยากยังเป็นรากสดๆอยู่ให้เราออกไปก่อนตัวนี้นะครับ ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมมาเราจะใส่แกลบดำลงไปก่อนแกลบดำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการรักษาความชื้นแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยไม่แน่นเวลาเรานำไปปลูก ต่อจากนั้นเราก็จะเติมด้วยเศษใบไม้หรือใบไม้หมักตัวนี้จะมีประโยชน์ก็คือจะเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์เมื่อเกิดการย่อยสลายก็จะได้เป็นธาตุอาหารของพืชทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีเติมด้วยปุ๋ยคอกหมักตัวปุ๋ยคอกหมักนี่ก็คือเป็นปุ๋ยสำหรับต้นพืชจะได้เจริญเติบโตเราใช้เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารหลักเลยตัวนี้ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้งาน หลังจากที่คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยเพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างนะครับเราหมักเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกขี้วัวนะครับเราหมักแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่หมักให้ทำการหมักก่อนให้ความร้อนลดลงก่อนค่อยนำไปใช้งานหรือถ้าเกิดใครที่มีวัตถุดิบอื่นๆที่หาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นพวกแกลบดิบขี้เลื่อยหรือจะเป็นขุยมะพร้าวก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ซึ่งวัตถุดิบที่กล่าวมาเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็รักษาความชื้นได้ดีถ้าเกิดเป็นแกลบดิบเราก็ควรที่จะทำการหมักให้เป็นแกลบเก่าก่อนเพื่อที่จะง่ายต่อการนำไปใช้งาน วันนี้เราจะนำไปปลูกกะเพราเราจะปลูกในกระถางเพื่อที่จะง่ายในการเก็บไปบริโภคง่ายต่อการดูแลนะครับ หลังจากที่เรานำดินมาใส่กระถางแล้วเราก็จะทำการปลูกเป็นกระเพราแดงนะครับเราจะปลูกกระถางเดียว3ต้นเลยสำหรับวิธีการปลูกเราจะปลูกไว้ตรงกลางกระถางเลยนะครับทั้ง3ต้นเลยแล้วก็ใช้นิ้วมือกดลงไปให้เป็นรูนิดนึงความลึกก็ประมาณ2นิ้วหรือ1นิ้วก็ได้ตัวนี้เราก็นำต้นกระเพรามาใส่แล้วก็กดบริเวณโคนต้นให้แน่น ป้องกันไม่ให้ล้มจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำตามได้เลย ซึ่งดินที่เราปรุงขึ้นมาใหม่นะครับสามารถที่จะนำไปปลูกพืชผักต่างๆได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกะเพราโหระพาพริกมะเขือพวกนี้ปลูกได้หมดสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชผักในกระถางหรือจะนำไปปลูกไม้ประดับก็ได้ดินที่เราปรุงขึ้นมาใหม่สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดวัตถุดิบแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะปลูกผักได้2รอบซึ่งวิธีการสังเกตดูว่าดินเนี่ยเสื่อมสภาพหรือยังหลังจากที่เรานำไปปลูกพืชในกระถางให้เราสังเกตต้นพืชที่เราปลูกลงไปถ้ามีการเจริญเติบโตที่ช้าหรือดินแน่นให้เรานำกลับมาปรุงใหม่แล้วค่อยปลูกโดยใช้วิธีการปรุงแบบเดิมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับโดยเฉพาะท่านที่ชอบปลูกพืชในกระถางไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผักต่างๆหรือเป็นไม้ดอกไม้ประดับถ้าเกิดท่านสังเกตว่าดินจะเสื่อมสภาพท่านก็สามารถที่จะนำกลับมาปรุงใหม่เพื่อที่จะนำเอาดินเหล่านี้กลับไปปลูกต้นพืชต้นผักหรือไม้ประดับของท่านให้มีการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปได้สำหรับวิธีการปรุงดินเก่าเพื่อที่จะนำกลับมาใช้ใหม่สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกโดยการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ใกล้ตัวนะครับ เทคนิคการปรุงดินเก่าเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ